ถ้ามีอายตนะเนี่ยมีหมดเลย นะเราจะมีการคิดปรุงไปในอนาคตปรุงไปในอดีต สุขทุกข์เฉยๆมีใจที่ไปรับรู้ มีรูปกาย สิ่งเหล่านี้ ผู้ยึดติดจะคิดว่าเป็นตัวเราของเราทั้งหมดเลย เวลาเราคิดมาเราก็นี่ความคิดฉัน นี่ฉันจำได้ เราคิดว่าความจำมีในเราเราเป็นความจำนะ เราคิดว่าความคิดมีในเราเรามีความคิด สิ่งเหล่านี้ ผู้เจ้าเรียกอุปทานขันธ์ทั้งห้า นะธรรมชาติห้าอย่างเนี้ย นะก็คือขันธ์ขันธ์คือธรรมชาติเนี่ย ห้าตัวเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีในมนุษย์ทั้งหมดเลยเป็นมนุษย์ไหมถ้าเป็นมนุษย์มี เทวดายังมีเลย เดรัจฉานก็มี นะ สุนัขมีลูกตาไหมมีหูจมูกลิ้นไหม มันก็เหมือนเรา มันก็คิดมันก็ปรุงมันก็รู้สึกพอใจไม่พอใจเราจึงเห็นบางทีเดรัจฉานมันทะเลาะกันมันกัดกัน มันมีความสุขมี นะ เราดุด่าว่ามันก็หงอยกลัวไม่สบายใจ เหมือนกันมันมีจิตใจเหมือนกันใช่ไหม เนี่ย เรากำลังมาศึกษาระบบของชีวิต ว่าชีวิตนี่มันเป็นยังไงกันแน่นะ